CannTalk.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cann Society นะคะ และวันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากนะคะ ทางรายการนะคะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแห่งนี้นะคะ และอยู่กับท่านนายกอบจจังหวัดมหาสารคามนะคะ พร้อมด้วยท่านผอ.โรงพยาบาลเชียงยืน และวิสาหกิจชุมชนนะคะ ทั้งสองที่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่บอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้มีการเปิดตัวค่ะ อยากให้ท่านนายกนะคะ ได้เล่าสักนิดนึงค่ะ ว่ามีการเปิดตัวอะไรนะคะ
วันนี้นะคะที่มหาสารคามเราเปิดตัวกัญชามหาสารคามค่ะ แล้วก็วันนี้มีพี่น้องประชาชนจาก ทั้ง 13 อำเภอเลยนะคะในจังหวัดมหาสารคามเรามารวมตัวกันที่นี่นะคะเพื่อที่จะมา
ค่ะ
ดูกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะคะวันนี้มีทั้งกิจกรรมว่าเราจะปลูกกัญชายังไงเราจะขออนุญาตยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้ว6ต้นนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีนิทรรศการจากโรงพยาบาลเชียงยืนนิทรรศการจากโรงผลิตยาจำปาสีนะคะซึ่งเขาเอากัญชาไปผลิตเป็นยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะและวันนี้พี่น้องประชาชนมารวมตัว 500-600 คนเลยนะคะและเป็นกลุ่มที่สนใจในเรื่องของกัญชาทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และวันนี้พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ เราได้รับเกียรติจากเลขารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ
มาเปิดงานด้วยวันนี้
โอ้โห
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะท่านผู้ตรวจราชการแล้วก็ ท่านสาธารณสุขจังหวัดทั้ง4จังหวัดร้อยแก่นสารสิน
ค่ะ
ก็มารวมที่นี่นะคะเปิดตัวกัญชามหาสารคามค่ะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าได้รับความร่วมมือนะคะจากทุกภาคส่วนเลยนะคะในจังหวัดมหาสารคามแห่งนี้แล้วก็รวมถึงจากทางส่วนกลางด้วยนะคะที่มาต่อยอดในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะกัญชานะคะให้กับประชาชนค่ะวันนี้เนี่ยท่านนายกได้บอกแล้วว่าจังหวัดมหาสารคามเนี่ยพร้อมในการที่จะเดินแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของกัญชา
ใช่ค่ะ
ค่ะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดนำร่อง
แล้วก็จริงๆแล้วนะนอกจากท่านเลขารัฐมนตรีมาแล้วนะคะท่านผู้ว่าก็มาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
งานวันนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าทั้งท้องถิ่น ทั้งท้องที่
ค่ะ
ทั้งสาธารณสุขเรารวมกันนะคะเพื่อการขับเคลื่อนให้เดินไปได้นะคะและขณะเดียวกันเราเดินพร้อมกันทั้งจังหวัดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
13 อำเภอมารวมกันหมดเลย
แสดงว่าเดินพร้อมกันขับเคลื่อนพร้อมกันนะคะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรามีวิสาหกิจชุมชนมาอยู่ทั้งสองที่นะคะถือว่าตรงนี้เป็นการนำร่องทำเป็นมันก็เป็นจุดเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะณจุดที่นี่ซึ่งเราจะได้เห็นภาพนะคะว่าทั้งวิสาหกิจชุมชนทั้งสองเนี่ยมีการทำนำร่องในเรื่องของการทำโรงเรือนปลูกเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้เรียนรู้และก็สามารถที่จะทำได้เดี๋ยวคุยกับที่แรกก่อนดีกว่านะคะทางด้านนู้นคุณก้องนะคะคุณ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก้องจากวิสาหกิจชุมชนไหนคะ
ของผมเป็นรพสตครับ
ค่ะ
เชียงยืนครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งวิสาหกิจชุมชนของคุณก้องเนี่ยต่อยอดกับทางเชียงยืนใช่ไหมคะในการที่จะเรียกว่าขับเคลื่อนทั้งระบบทั้งโมเดล
ใช่ครับ ทั้งระบบครับ Okay.
ฉะนั้นในเรื่องของการปลูกนะคะเมื่อปลูกขึ้นมาแล้วที่วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เนี่ยแสดงว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยในส่วนของช่อดอกนำไปทำยา
ถูกต้องครับ
ค่ะในจังหวัดมหาสารคามเองเนี่ยผลิตยาที่ไหนนะคะโรงพยาบาล
โรงพยาบาลจำปาสี
เป็นโรงยาจำปาสีแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งโรงพยาบาลมหาสารคามก็จะส่งต่อยาเนี่ยไปยังทุกโรงพยาบาลในจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับโรงพยาบาลชุมชนครับ
ค่ะต้องเรียนถามคุณผอ.ค่ะว่าตรงนี้เป็นการขับเคลื่อนยังไงบ้างคะ
ก็คือมันตั้งแต่ต้นน้ำนะเกษตรกรมีการรวมตัวแล้วก็มีการปลูกนะครับ แล้วก็พอปลูกเสร็จนะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะส่งให้ทางรพสต
ค่ะ
เพื่อรพสตก็จะนำไปส่งสู่โรงพยาบาลจำปาสีนะเพื่อที่จะทำการผลิตนะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการชาทางการแพทย์กระจายสู่โรงพยาบาลชุมชน
ค่ะ
เพื่อจะสู่พี่น้องประชาชนให้บริการ
ค่ะ อย่างนี้ทางโรงพยาบาลเชียงยืนเองอะค่ะก็คือรับตัวยาเนี่ยจากทางโรงพยาบาลมหาสารคามที่จ่ายมาและทางนี้ก็สามารถที่จะจ่ายให้กับคนไข้ได้
ครับ ครับ
ซึ่งแสดงว่าที่โรงพยาบาลเชียงยืนเองเนี่ยมีคลินิกกัญชาทางการแพทย์ใช่ไหมคะ
ครับครับ ตอนนี้เราก็เริ่มมีคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะครับ เพื่อเปิดบริการให้กับประชาชนนะครับ ที่สนใจแล้วมีโรคที่จำเป็นจะต้องใช้กัญชาทางการแพทย์ เราก็มีทั้งแพทย์ที่ผ่านการอบรมมานะครับ ทั้งนักการแพทย์แผนไทยนะครับ ทั้งเภสัชกรนะครับ แล้วก็พยาบาลประจำคลินิกนะฮะเพื่อที่จะทำการประเมินแล้วก็ให้การรักษากับคนไข้ได้ถูกทาง
ค่ะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นโมเดลแรกนะคะซึ่งเป็นโมเดลที่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยจับมือกับรพสต.ก็คือรพสต.เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยนะคะในพื้นที่นั่นเองอย่างเช่นวิสาหกิจนี้ก็จับกับรพสต.แล้วก็เมื่อปลูกขึ้นมาเรียบร้อยเนี่ยช่อดอกก็นำไปให้โรงพยาบาลรพสต.แล้วก็รพสต.ก็ส่งต่อในเรื่องของการทำออกมาเป็นตัวยาเข้าไปโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลจังหวัดก็แจกจ่ายลงมายังโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดอันนี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งในส่วนของกิ่งก้านใบส่วนต่างๆที่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วถือว่าไม่เป็นยาเสพติดเนี่ยทางวิสาหกิจชุมชนเองก็มีแนวทางในการต่อยอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับทางวิสาหกิจชุมชนเราเนี่ยเราเชื่อว่ากัญชาเนี่ยจะเป็นตัวที่พลิกเศรษฐกิจ
ค่ะ
ของประเทศได้
ค่ะ
ณ ปัจจุบันนะครับขอเรียนว่าพอปลดล็อกแล้วเนี่ยทางวิสาหกิจดีใจมาก
ค่ะ
ดีใจมากที่จะได้ทำต้มไก่ใส่กัญชา
ต้มไก่ใส่กัญชา
ดีใจมากที่จะได้เอามาแปรรูปในการทำต่างๆตอนนี้วิสาหกิจตื่นเต้นกันมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่ามีการเตรียมการแล้วว่าจะทำอะไรบ้างเป็น
ใช่ครับ
product ออกมา
ใช่ครับแต่ว่าแต่ละคนเขาก็ยื่นข้อเสนอมาอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าน่าจะทำทุกอย่างเลยครับเพื่อเป็นการนำร่องครับ
น่าจะทำ คือตัดสินใจไม่ได้ต้องทำทุกอย่างเลยแล้วก็นำร่องลองดูซิว่าตัวไหนมัน work ไม่
ตัดสินใจไม่ได้ นำร่องไปเลยครับ
work อย่างไรใช่ไหมคะ
แต่ไม่ได้ทำขายนะครับทำเพื่อทดลองก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องอะไรมากมายมันจะมีผลกระทบอะไรในอนาคตหรือไม่
ค่ะ ทดลองก่อน ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณหมอ confirm แล้วว่าไม่มี
ค่ะ
คุณหมอ confirm ว่าไม่มีแล้วก็ถูกปลดล็อกอย่างจริงจัง
ค่ะ
ฝากกราบเรียนไปยังพี่น้องนะครับที่ฟังเรื่องนี้อยู่นะครับรากใบ ดอกดอกจะเป็นยาเสพติดเนาะรากใบก้าน
ค่ะ กิ่งก้านนี่
กิ่งก้านเอามาใส่ต้มไก่ทุกวันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่ถูกตำรวจจับแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ว่าอร่อยมากด้วย
ใช่
ค่ะ
แล้วก็
ดีกว่าใส่ชูรสเยอะเลย
ค่ะ
สามารถที่จะขายได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสามารถที่จำหน่ายแล้วก็เดี๋ยวนี้ร้านทำอาหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะขายอาหารที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของกัญชาได้
ค่ะ
แต่ก็มีข้อแม้นะคะ
ค่ะ
ว่าจะต้องซื้อใบเนี่ยหรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะจากผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น
ค่ะ วัตถุดิบเนาะ ได้รับใบอนุญาตเท่านั้นนะคะถึงจะถูกต้องนะคะตรงนี้แอบได้ยินมาค่ะว่าทางจังหวัดมหาสารคามเองมี
ใช่ค่ะ
product นะคะซึ่งถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่เตรียมจะ launch ใช่ไหมคะท่านนายกคะ product นั้นคืออะไร
โอ้เดี๋ยวนี้เตรียมแล้วอะนะคะ
ค่ะ
เราก็มีการเตรียมหลายตัวนะคะแต่ตัวเด่นๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำปลาร้ากัญชาตราแม่คมคาย
ค่ะ นี่น้ำปลาร้ากัญชาตามแม่คนไทยนะคะ
เนี่ย <laughs> เออ
จะแซ่บนัวขนาดไหนเนาะโอ้โหปลาร้าคนไทยก็ชอบมากอยู่แล้วต่างชาติก็ชอบด้วยนะคะต้องมาดูกันว่าใส่กัญชาเข้าไปแล้วนี่มันจะนัวขนาดไหน
ค่ะ
อร่อยชัวร์นัวทุกครกค่ะ
มันจะอร่อยชัวร์แน่นอนนะคะ มาทางด้านนี้บ้างค่ะอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดมหาสารคามนะคะทางด้านนี้เป็นจุดนำร่องที่ทำในอีกโมเดลหนึ่งนะคะเป็นโมเดลที่จับมือร่วมกับทางมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของเราก็จะเป็นปลูกสองแบบนะคะก็จะเป็น indoor แล้วก็
ค่ะ
smart farm
ค่ะ
เพื่อศึกษาความแตกต่างระหว่างสองที่ว่า greenhouse และ indoor เนี่ยแตกต่างกันยังไง
ค่ะ
และในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถมาดูได้เลยว่า ต้นทุนเอ่ยวิธีการปลูกเอ่ยการที่จะจดให้ถูก
ถูกต้องนะคะการดำเนินการ
ต้องเนี่ยต้องทำยังไงการดำเนินการแล้วการแปรรูปต่อไปเนี่ยเราจะทำแบบไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวเองเนี่ยก็อยู่ในครอบครัวนักการเมืองนะคะถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ ต่อยอด
องค์ความรู้นี้นะคะ
องค์ความรู้นี้ให้แก่ประชาชนชาวมหาสารคามค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งจุดนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นจุดเรียนรู้นะคะของจังหวัดมหาสารคามที่จะต่อยอดนะคะให้กับเกษตรกรและก็ประชาชนเนี่ยทั้งจังหวัดค่ะเพราะว่าเขามีทุกโมเดลรวมอยู่ในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นระบบปิดที่แบบว่าเรียกว่า high class นะคะแล้วก็ top class ที่สุดในประเทศไทยเพราะเป็นระบบแบบโรงเรือนปิดฉะนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะผลิตออกมาเนี่ยได้อย่างคุณภาพที่เรียกว่าเป็น medical grade อันนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับโรงพยาบาลด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีระบบที่เป็นโรงเรือนหรือว่า greenhouse นะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะให้เกษตรกรมาเรียนรู้แล้วลองทำตามได้ด้วยก็เชื่อว่าตรงนี้จะมีการทำขึ้นมาเป็นองค์ความรู้ทางนายกเองก็มีเตรียมการที่จะสอนใช่ไหมคะให้กับประชาชนในจังหวัด
จริงๆแล้วเนี่ย หน่วยงานเราอะนะคะ
ค่ะ
เรามีสมาชิกที่เป็นกลุ่มเกษตรนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้จะมีกลุ่มเป็นวิสาหกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
และเขาเรียกว่ากลุ่มน้ำ มีการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เดี๋ยวนี้เขาก็ปลูกพืชผักอยู่แล้วนะคะเพียงแต่เขาสนใจเพิ่มขึ้นที่เขาจะปลูกกัญชากัญชง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะวันนี้ได้มากันมากมายเลยทีเดียวและเราก็จะนำกลุ่มนี้เนี่ยนะคะมาจัดอบรมเข้าคอร์สนะคะเราได้รับความร่วมมือจากสถาบันกัญชา
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็จะให้ความรู้กับเกษตรกรและเกษตรกรเขาก็จะรู้เลยว่าเขาสามารถที่จะทำได้ไหมค่ะและเราคิดว่านอกจากเราจะให้ความรู้แล้วเราก็ยังจะให้เขาทดลองทำ
ค่ะ ค่ะ
สาธิตการผสมดินการผสมดินจะต้องทำยังไงเขาสามารถที่จะทำเองได้ไหมและถ้าเกิดว่าเขาจะทำโรงเรือนเล็กๆเนี่ยได้ไหมค่ะและเราก็มีสถานที่ของเราอะนะคะเพื่อที่จะให้เขาทดลองในการทำด้วยแล้วก็ดูของจริงดูภาพของจริงค่ะ
ค่ะ โอ้โหอันนี้เป็นในเชิงเศรษฐกิจอืม
ครับเราจะเชิญคุณหมอ มาให้ความรู้ด้วยว่าจริงๆเนี่ยเราปลูกไปบางคนเขาอาจจะรู้แค่ว่ากัญชาเราใส่ได้แค่ต้มไก่
ค่ะ ค่ะ
หลายคนจะเข้าใจอย่างนั้นนะครับคุณดี้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะให้คุณหมอเนี่ยเข้ามาอธิบายด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย กัญชาทุกวันนี้งานวิจัยไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
และก็รักษาโรคอะไรได้บ้างแล้ว
ค่ะ
สารเสพติดหลักๆอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ท่านนายก
ค่ะ ค่ะ
กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ คุณหมอฝากอะไรสักนิดหน่อยค่ะในส่วนของเรื่องของยานะคะทางด้านของกัญชาเนี่ยการเปิดรับแล้วก็การตอบรับเนี่ยของประชาชนเนี่ยมากขึ้นไหมคะแล้วเขาเข้าใจมากขึ้นไหมคะ
ครับในส่วนนี้ก็มีประชาชนที่เจ็บป่วยเขาก็เริ่มมีความสนใจนะฮะที่อยากจะได้รับบริการ
ค่ะ
ด้านกัญชาทางการแพทย์ก็ มีคนไข้เข้ามาติดต่อในคลินิกกัญชาทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเปิด
อืม ค่ะ เปิดทุกวันไหมคะหรือว่าเปิดวันไหนบ้างคะ
ของโรงพยาบาลเชียงยืนก็เปิดสัปดาห์ ละ1วันนะฮะวันเป็นวันศุกร์ช่วงบ่ายครับ
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นศุกร์บ่ายท่านก็ไปที่โรงพยาบาลเชียงยืนนะคะ
ครับ
โอ้โหก็ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นการขับเคลื่อนนะคะจากทุกภาคส่วนในจังหวัดค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าจังหวัดมหาสารคามนะคะ ศักยภาพเนี่ยสูงมากๆและการขับเคลื่อนอย่างที่ท่านนายกเนี่ย confirm มาแล้วนะคะว่าเราจะเดินพร้อมกันทั้งจังหวัดทุกภาคส่วนในจังหวัดจับมือร่วมกันแบบนี้คงต้องจับตาดูค่ะว่ากัญชานะคะในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยจะเดินไปอย่างรวดเร็วขนาดไหนนะคะและที่สำคัญค่ะจุดเรียนรู้ตรงนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นแล้วประชาชนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้แล้วเรารอดูกันต่อไปนะคะว่าเศรษฐกิจนะคะของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยจะพุ่ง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 ขึ้นกันขนาดไหนเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นายก confirm นะคะ
ค่ะ
confirm ต้องติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ค่ะต้องขอฝากไว้นะคะกับรายการ Can Society นะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้ในเรื่องของกัญชาค่ะติดตามได้นะคะในทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะและเดี๋ยวพบกันนะคะในเทปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ